ด้วยแนวคิดเพื่อชีวิตที่ดีกว่า Honda พร้อมส่งต่อ Jazz Hybrid ความสนุกเทรนด์ใหม่ให้โลกสดใสกว่าเดิม ระบบไฮบริดของ Honda จะผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์ มอเตอร์ไฟฟ้า และแบตเตอรี่ไฮบริด ซึ่งเครื่องยนต์จะเป็นแหล่งพลังงานหลัก และเสริมกำลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อการใช้พลังงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ และแบตเตอรี่ยังถูกออกแบบให้กระทัดรัดมีน้ำหนักเบา ช่วงออกตัวเครื่องยนต์จะทำหน้าที่หลักในการขับเคลื่อน และเสริมแรงด้วยพลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้า ในขณะขับขี่ด้วยความเร็วต่ำคงที่ มอเตอร์ไฟฟ้าจะทำหน้าที่หลักในการขับเคลื่อนเพียงอย่างเดียว ช่วงเร่งแซงมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำงานผสานกับเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งแซง ขณะที่เบรกเครื่องยนต์จะหยุดทำงานและเปลี่ยนพลังงานที่สูญเสียไปเป็นพลังงานไฟฟ้า ส่งกลับสู่แบตเตอรี่ไฮบริดเพื่อเก็บไว้ใช้ต่อไป ช่วงรถหยุดนิ่ง เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าจะหยุดทำงานอัตโนมัติ และเข้าสู่โหมด Idling Stop เพื่อช่วยประหยัดน้ำมันและลดมลภาวะ เทคโนโลยีไฮบริดอัจฉริยะที่พาทุกคนโลดแล่นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มอบความอุ่นใจโดยการรับประกันทั้งระบบไฮบริดระยะเวลา 5 ปี และดูแลเป็นพิเศษด้วยช่างผู้ชำนาญงานด้วยเครื่องมือเฉพาะสำหรับระบบไฮบริด Jazz Hybrid มาพร้อม Eco Assist เมื่อกดปุ่ม Econ ระบบจะช่วยควบคุมเครื่องยนต์ให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และ Eco Coaching ระบบแสดงผลการขับขี่แบบประหยัดน้ำมัน ช่วยแนะนำผู้ขับขี่ให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างรู้คุณค่า โดยจะแสดงผลเปลี่ยนสีที่มาตรวัดเรืองแสง ตามพฤติกรรมการขับขี่ สนุกท้าทายกับ Eco Score หน้าจอแสดงคะแนนสะสมรูปไอคอนใบไม้ เมื่อขับขี่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไอเดียดีๆ เพื่อโลกจาก Honda Jazz Hybrid ใหม่ โดดเด่นด้วยกระจังหน้า ไฟหน้า ไฟท้ายดีไซน์ไฮบริด และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมพื้นที่ใช้งานสนุกได้เหมือนเดิม ทั้งยังมั่นใจกับมาตรฐานความปลอดภัยทุกเส้นทาง วันนี้ใครๆก็ไฮบริดได้ ด้วยความสนุกที่ส่งต่อรอยยิ้ม และธรรมชาติสดใสตลอดไป Jazz Hybrid ใหม่จาก Honda